ถั่วเหม็นหืนมีวิธีแก้ยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่ามันคือการกันก่อนที่จะแก้นะคะ ถ้าแก้เลยโดยตรงส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำก็คืออยากให้ ทิ้งไปเลยเพราะว่ามันมีพวกเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคนะคะหรือว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยบางชนิดอาจจะทำให้เราแบบเป็นพิษได้นะคะอาจบางคนอาจแพ้มากก็ถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลก็เลยจะบอกว่า มาบอกวิธีกันก่อนที่จะแก้ดีกว่าค่ะ ถ้าแก้บางชนิดอาจจะอบซ้ำนะคะเพื่อไปไล่ความเหม็นหืนแต่โดยปกติมันค่อนข้างที่จะเสียรสชาตินะคะ บางชนิดอาจจะทำได้ถ้าจะแก้จริงๆลองไปอบซ้ำดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กลิ่นพวกนี้มัน ค่อยๆหายไปมันอาจจะช่วยได้สักประมาณสัก 20% คือมันก็พอไปได้เลือกได้วิธีการดีกว่า <laughs> วิธีการนะคะเวลาที่เราซื้อถั่วมา ในกรณีที่เราจำเป็นที่ต้องเก็บถั่วไว้ ไม่รู้แหละอาจจะใช้ต้องมีพีเรียดระยะเวลานานหนึ่งคือจะต้องไม่โดนอากาศ เข้าออกได้ง่ายนะคะบางคนซื้อถั่วมาเนี่ย เปลี่ยนไปอบทั้งหมดเลยนะคะเพื่อที่จะได้ใช้ต่อการใช้งานยิ่งคุณไปอบทั้งหมดเนี่ยอายุสินค้าเนี่ยมันจะยิ่งสั้นยิ่งคุณไปเก็บในกล่องที่เป็นบรรจุภัณฑ์ มามีอากาศถ่ายเทเข้าออกได้นะคะถั่วก็จะยิ่งมีความหืนได้ง่ายอันนี้คืออันที่หนึ่งเวลาเราซื้อมาเนี่ยให้เราตั้งต้นที่วัตถุดิบก่อนให้อบใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นนะคะ ในส่วนที่เราจะใช้เนี่ยให้เราค่อยๆทยอยอบมันก็จะทำให้ถั่วเราเนี่ยมีความสดใหม่หอมด้วยแต่ในกรณีที่บางทีผลิตเยอะๆแล้วจะเป็นต้องใช้ถั่วประเภทนี้ทุกวันเขาก็จะมีการอบแล้วก็มีการสต็อกของตัวถั่วเนี่ยอาจจะกำหนดอายุเช่นเก็บในกล่องแบบนี้ไม่เกิน1สัปดาห์ก็คือยังอยู่ในพีเรียดที่เวลาจะใช้ได้หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยอบอยากให้ใช้ได้นานหน่อยก็ดูว่าวัตถุดิบของเราเนี่ย จะใช้ได้มากกว่า1สัปดาห์หรือก็อาจจะต้องตั้งต้นก่อนว่าสูตรที่เป็นถั่วของเราเนี่ยเพราะว่าถั่วมีหลายชนิดเนอะมันมีไขมันที่ไม่เท่ากันไอ้ไขมันนี่แหละไม่ใช่มันทำให้หืนนะคะไขมันถั่วชนิดไหนที่ยิ่งมากมันก็จะยิ่งหืนได้ง่ายเราก็จะต้องดูว่าแต่ละชนิดจะจัดเก็บ ระยะเวลาเนี่ยไม่เท่ากันถั่วเม็ดมะม่วงอาจจะเก็บได้นานกว่าถั่วแมคคาเดเมียอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ลองดูก่อนว่าเราเนี่ยจะแบ่งอบถั่วแล้วก็เวลาที่อบเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราติด first in first out ว่าแบบเอ้ยอันนี้คือถั่วที่อบแล้วอย่างเช่นเราอบวันนี้นะคะจะใช้ได้อีก10วันระยะเวลาเนี่ยไม่เกินควรจากนี้นะคะถ้าเกินจากนี้ก็ควรจะเคลียร์วัตถุดิบตัวนั้นทิ้งไปเลยอันนี้คืออยากจะบอกว่าวิธีกันก่อนเนาะก่อนที่มันจะหืน อันที่สองก็คือถั่วที่ซื้อมาแล้วอย่างที่บอกว่ายังไม่ควรอบเราไปเก็บไว้ไหนดีที่สุดนะคะ ก็ได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเก็บใส่ถุงสุญญากาศนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้หรือจะเก็บใส่ถุงฟอยล์ก็จะอยู่ได้นานขึ้นมากอีกหน่อยเพราะว่าถั่วเนี่ย จะหืนเมื่อจากที่โดนอากาศนะคะแล้วก็โดนแสงแดดนะคะอากาศก็เกิดจากได้จากที่อยู่ในถุงนั่นแหละก็ยังมีอากาศลงเหลืออยู่ก็มีความหืนได้ง่ายนะคะ อันสุดท้ายที่ชมดใช้แล้วรู้สึกว่า คือถ้ามันจำเป็นจริงๆก็จะเก็บเข้าตู้แช่แข็งไปเลย คือบางทีบางคนซื้อมาอาจจะมีถั่วหลายหลายแบบ ที่จะใช้แต่บางคนเนี่ย ใช้หลากหลายก็เลยจะบอกว่าเอาเก็บเข้าตู้เย็นไปเลยนะคะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยดีหรอกแต่ในกรณีที่เราต้องไปอบไล่ความชื้นอยู่แล้วเราก็ใช้ถั่วชนิดที่เราเนี่ยแช่เย็นหรือว่าแช่แข็งก็ได้ค่ะอันนี้เป็นวิธีการที่จะก่อนที่มันจะหืนนะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ